สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับน้องอัญญาเหมือนเดิมนะคะ วันนี้อยู่ที่ช็อกโกแลตวิวค่ะนี่นะคะมีไดโนเสาร์ด้วย แล้วนี่นะคะก็เล่นกับไดโนเสาร์แล้วก็ไปขึ้นรถบัสต่อนะคะ มีผีตัวตลกด้วยนะคะ กับโครงกระดูกเยอะมากเลยค่ะทุกคนที่หน้าร้านนะคะทุกคน แล้วก็เดินเดินไปต่อแล้วก็มาเล่นที่ม้าหมุนนะคะ แต่ว่ามาเล่นไม่ได้ก็มานั่งค่ะ แล้วก็มาถ่ายรูปนะคะ แล้วก็มาเดินเล่นต่อไปนะคะ ก็เจอกับคุณผีแมวนะคะน่ารักมากๆเลย แล้วก็เดินต่อไปนะคะ หาที่ถ่ายรูปค่ะ ที่ถ่ายรูปเยอะมากๆเลยนะคะนั้นชื่อว่าร้านช็อกโกแลตวิวนะคะ แนะนำให้มา ไปถ่ายกับพี่หมีค่ะเขาให้ลูกโป่งเราฟรีด้วยนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปกับพี่หมีนะคะ แล้วคุณยายก็มาถ่ายด้วยนะคะ แชะแชะแชะแล้วต่อไปก็เดินนะคะ แล้วก็เจอฝูงเป็ดนะคะ ทุกคนน่ารักมาก อยากจะเข้าไปจับแต่เข้าไปจับไม่ได้นะคะน้องก็เลยเดินวิ่งหนีไปเลย แล้วก็มาถ่ายรูปกับพี่สุนัขยักษ์นะคะ ยักษ์มาก ขนนุ่มด้วยนะคะ และถึงเวลาการแสดงนะคะทุกคนมานั่งเต้นรอพี่ขึ้น เรือเลยนะคะทุกคนสนุกมากๆนี่ก็เต้นอะโจะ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 นะคะรอพี่เขาก็โบกมือบายบายให้นะคะ ที่ร้านก็เปิดเพลงมันมากๆเลยนะคะ ก็เต้นอะโจะอะโจะส่วนข้างบนเรือนะคะก็จะมีพี่มอนสเตอร์กับโครงกระดูกนะคะ นี่นะคะพี่มอนสเตอร์ตัวสีฟ้ามาแล้วค่ะทุกคนน่ารักมากๆเลยค่ะ และเรือก็มาตามต่อนะคะ มีผีโครงกระดูกนะคะ แล้วก็มีพี่หมีใส่ชุดฮาโลวีนฟักทองนะคะ อยู่ตรงหัวเรือ น่ารักมากๆเลยค่ะทุกคนนี่นะคะ ผีโครงกระดูกนะคะ ก็เต้นเมามันมากๆเลยทุกคน ทางร้านจุดพลุด้วยนะคะ สวยมากเลยค่ะทุกคนนี่นะคะ แล้วเขาก็วนกลับมานะคะ แล้วก็ยังเต้นกันอยู่นะคะ เพราะว่าเพลงสนุกมากเลยค่ะทุกคน อึอะอะ แล้วพี่มอมสเตอร์นะคะ เขาก็ ทำท่าสุดพิเศษค่ะว้า หลังจากเต้นเสร็จเราก็เดินชมร้านต่อนะคะ เขาแต่งร้านได้สวยมากเลยค่ะทุกคนแถมใหญ่ด้วยนะคะ เป็นธีมฮาโลวีนค่ะทุกคน แล้วก็เดินไปนะคะ เดิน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  แล้วก็เจอมุมถ่ายรูปนะคะกับคุณยายคนแก่ แล้วก็เดินไปหาที่นั่งกินข้าวนะคะ ก็เดินไป ตึ๊บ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 แล้วก็เข้าร้านนะคะ นี่นะคะก็เป็นร้านที่เราจะกินนะข้าวกันนะคะทุกคน ที่เรานั่งข้างในนะคะ ก็เพราะว่ามีฝนตกนิดหน่อยค่ะ ก็เลยเข้าไปนั่งข้างนอกไม่ได้ แต่ก็มาเดินเล่นนะคะ แต่ว่าคุณแม่ก็จะให้เดินเล่นนิดหน่อยค่ะ นี่นะคะก็แต่ผีโครงกระดูก นี่ทุกคนผีโครงกระดูกอีกแล้ว แล้วนี่นะคะเขาก็ทำผีฟักทองนี่สวยมากๆเลยค่ะทุกคน แล้วเราก็เดินไปเล่นตรงนี้ต่อนะคะ ของเล่นจุมากๆเลยค่ะ แต่น่าเสียดายนะคะ ฝนตกค่ะทุกคนก็เลย ลงสไลเดอร์ไม่ได้นะคะ แล้วก็เดินมาต่อค่ะ ก็คือเราจะเดินไปบ้านผีสิงนะคะ แต่ว่าฝนมันตกหนักนิดหน่อยก็เลยไม่ได้ไปค่ะ ก็มาเดินดูตรงสวน บัตเตอร์ฟลายค่ะ สวยมากๆ แล้วเราก็เดินไปตรงสวนผีนะคะ ผีเยอะมาก นี่นะคะก็นี่นะคะก็เดินไปใกล้ถึงแล้ว ก็คือมีผีมากๆเลยนะคะ ยังไม่ถึงบ้านผีสิงนะคะ คุณแม่ก็บอกว่าให้ไปกินพิซซ่าแล้วก็ไอติมกันค่ะ เพราะว่ากับข้าวมาเยอะแล้วนะคะ คุณแม่เลยบอกว่าให้เดินแบบนางแบบไปนะคะ นี่นะคะ แล้วก็เดินสะบัดตูดไปเลยค่ะซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายค่ะทุกคน นี่ค่ะแล้วก็หมุนหมุนหมุนค่ะหมุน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  คนเยอะมากเลยนะคะ ขนาดฝนตกคนยังมาเดินเล่นเลยค่ะทุกคน แล้วก็มาถึงที่โต๊ะแล้วนะคะ ก็ทำน้ำให้คุณแม่กับคุณยายกินนะคะ แล้วก็พวกเราด้วย นี่นะคะก็ทำแล้วนี่นะคะ ไอติมกับพิซซ่าก็มาแล้วนะคะ ก็กินกันอย่างอร่อยอร่อยเลยค่ะ มีสมองฟักทองแล้วก็ผีสีม่วงนะคะ ไอติมร้านเขาอร่อยมากๆเลยนะคะ เป็นรสส้มค่ะทุกคน ส่วนข้างล่างอันเขียวๆก็จะเป็นช็อกโกแลตนะคะ ส่วนข้างบนก็จะเป็นแยมสตรอเบอรี่นะคะทุกคน ของเขาอร่อยจริงๆค่ะ อย่าลืมมากินกันนะคะ พิซซ่าถาดใหญ่มากเลยนะคะ กินอิ่มจุใจเลยค่ะทุกคน พอกินข้าวเสร็จนะคะ ก็กำลังเดินไปบ้านผีสิงค่ะทุกคน แล้วก็ทางไปนะคะ พอเราเจอที่หน้าถ่ายรูปนะคะ เราก็จะถ่ายรูปค่ะ นี่นะคะก็กำลังเดินไปบ้านผีสิงค่ะ นี่นะคะ ทางเดินของเรา อันนี้ยังไม่ถึงนะคะ แต่ก็ใกล้แล้วนะคะ ขนาดทางเปิดอย่างน่ากลัวเลยค่ะ พี่น่ารักเขาเลยบอกนะคะว่าถ้าเจออะไรน่ากลัวให้เอาลูกโป่งตีนะคะ แต่ว่าตีเบาๆนะจ๊ะ นี่นะคะ ใกล้ถึงแล้วค่ะทุกคน น่ากลัวมากๆเลยนะคะ นะคะ ทางไปที่ถือว่าน่ากลัว ข้างในจะขนาดไหน นี่ค่ะก็เดินไป แล้วนี่นะคะก็ถึงแล้ว เข้าไปแล้วค่ะมาดูว่าจะมีอะไรกันบ้าง พอเข้าไปนะคะ ก็กรี๊ดกันใหญ่แล้วค่ะกรี๊ดลั่นห้องเลยค่ะทุกคน ห้องที่สองค่ะน่ากลัวมากๆเลยค่ะ เป็นตุ๊กตาผีนะคะ ทุกคน เข้าไปในห้องที่สองนี้น่ากลัว ทุกคนดูสิน่ากลัวมากๆเลย เราตกใจเอาลูกโป่งตีผีตั้งหลายครั้งค่ะ แล้วก็ไปห้องที่สองนะคะ อันนาเบลก็มีทุกคนน่ากลัวน่ากลัวจริงๆอ่ะ เนี่ยค่ะแล้วก็เดินต่อ แล้วต่อหาห้องแล้วก็จะเป็นห้องนี้โครงกระดูกจิบวายกันนะคะ นี่จิบกันอย่างเมามันกินกินกินเข้าไป แล้วก็ต่อไปนะคะก็เป็นห้องอะไรล่ะ มองไม่ออกหรือเปล่าอะไรเนี่ยไม่รู้ว่าห้องอะไร แล้วก็ไม่รู้ว่ามีห้องมองไม่ออกค่ะมันมืดมากเลยค่ะทุกคนโอ้โห และและแล้วก็ถึงทางออกสักทีนะคะ สรุปมีผีตัวใครอยากรู้ก็ต้องมาเองนะคะ ร้านช็อกโกแลตวิว